ปิ้วน่ากินบ่พี่น้อง มาเอาข้าวเหนียวคุยซอยกันพี่น้อง มันจะได้เหมิดพี่น้อง มามามา มาจ้ามาจ้าแซ่บหลายพี่น้อง สูตรนี่พี่น้องแซ่บแซ่บ มาจ้ามาจ้าแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง มามามา สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาอันซุปหน่อไม้กินพี่น้อง อยากกินแหม่พี่น้อง มานึ่งข้าวมื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวก็เลยว่าติซุปหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ถุง ซุปถุงหนึ่งก็พอละพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะเคียนเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง คุณแม่จะ คุณแม่ที่เอาน้ำตาลมาคั่นพี่น้อง สูตรนี้ เกลือหมด คุณแม่จะเอาน้ำตาลมาคลั่น ต้มพี่น้องต้มหน่อไม้พี่น้อง นี่คุณแม่ก็จะล้างยานาง ปกติก็จะคั่นเกลือกับผงชูรสนะพี่น้อง คั่นให้มันนุ่มมัน บังเอิญเกลือเฮาหมดครัวพี่น้อง ก็ยังต้องเอาน้ำตาลลองเบิ่งพี่น้อง ดีคือกันพี่น้อง ปั้นอัน ปั้นข้าว ปั้นข้าวเหนียวมาเฮาใส่กับอัน ใบยะนางพี่น้อง ล้างมือดีแล้วพี่น้องปั้น <laughs> มือเจ้าของดอกพี่น้อง เฮ็ดกินเจ้าของพี่น้อง อืม น้ำยานางข้นๆแล้วก็ใส่ข้าวเบียร์นำเด้พี่น้องนี่ ปั้นข้าวเบียร์ใส่นำ ปั้นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวล่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวแช่แล้วก็เลย บ่ทันนึ่งก็เลย เอามาอั่น ปั้นใส่พี่น้อง ซุปแซ่บเด้พี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์นำแซ่บพี่น้อง สูตรคุณแม่เด้พี่น้อง อุ อุใส่ข้าวเบียร์นำพี่น้องที่แซ่บ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องแต่ผู้ใดยังบ่ทันได้ อันนี้คุณแม่คั้นเด้พี่น้อง คั้นใส่รสดีพี่น้อง เกลือคุณแม่หมดพี่น้อง คุณแม่เลยใส่รสดีคั้นแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง ส้มก็บ่มีหืนก็บ่มีพี่น้อง ต้มแล้วก็มาคั้น อืมพี่น้องแซ่บ บ่มีส้มบ่มีหืนเลยพี่น้อง บัดนี้เราก็สิเอาใส่เด้พี่น้องบัดนี้ ใส่เลยพี่น้อง คุณแม่ยังบ่ทันติดเตาดอกเดี๋ยวคุณแม่สิติดเตา คุณแม่ใส่รสดีกับแจ่วคือกันพี่น้อง แม่จะให้เบิ่งความข้นของยานางพี่น้องบ่ มาเบิ่งไกลๆพี่น้อง บ่ ความข้นของน้ำยานางพี่น้อง คุณแม่ปั่นข้าวเบียร์พี่น้อง สูตรนี้ใส่ข้าวเบียร์เด้พี่น้องเด้อ อุ อุแล้วซุปพี่น้อง อุแล้วซุปเราบ่ต้องเฮ็ดอันน้ำยานางหลายพี่น้อง แล้วเราก็ ปั่นข้าวเบียร์กับ ใบยานางใส่กันพี่น้อง แล้วก็มากรอง กรองแล้วเราก็มาเฮ็ดน้ำอุจุจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สูตรนี้ที่แซ่บเด้พี่น้อง สูตรนี้เราบ่ต้องตำก็ได้ตอนตอนเราซุปพี่น้อง เราก็เอาพริกป่นข้าวคั่ว ซอยหอมใส่โลดพี่น้อง น้ำปลาร้าใส่โลดโอ้ยแซ่บพี่น้อง สูตรคุณแม่ บ่ต้องตำก็แซ่บพี่น้อง คือว่าเราคนเอาโลดพี่น้อง สูตรมักง่าย <laughs> สูตรมักง่ายคือว่าบ่ต้องตำใส่ครกยากพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเดือดอุจุอุจุขึ้นมาพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ข้าวมันก็สิข้าวเบียร์ก็สิเฮ็ดให้ข้นพี่น้อง สูตรมักง่าย คนแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้องเทียมันออก นี่พี่น้องเห็นบ่ เดือดอุจุอุจุขึ้นมาแล้วพี่น้อง มันจะมีความเดือดอุจุอุจุ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง สูตรคุณแม่สูตรมักง่ายเด้อพี่น้อง สูตรบ่มักยากบ่ตำก็แซ่บพี่น้อง อุหน่อไม้ สูตรมักง่ายพี่น้อง แต่แซ่บ เห็นบ่พี่น้อง มันสิเป็นอุจุขึ้นมาที่บ่เป็นน้ำจงเลงเลยพี่น้อง แล้วก็สิมีความนัวของข้าวเบียร์ สูตรคุณแม่ สูตรมักง่ายแต่แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ น้ำยานางก็สิเขียวข้นไปกับข้าว เอ่อข้าวเบียร์ของเราพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ บัดนี้เราก็สิซุปเลยพี่น้อง เราบ่ต้องตำก็ได้เราคนเอาก็ได้พี่น้อง เอาพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลาร้าซอยหอมใส่ เติมชูรส น้ำปลาโอ้แซ่บพี่น้อง อืม ข้าวเบียร์สุกแล้วเราก็ส่ำสุกแล้วพี่น้อง เราบ่ต้องอิหยังหลาย สูตรคุณแม่ สายสตรองพี่น้อง สูตรมักง่ายแต่แซ่บ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง แซ่บๆนัวๆ หลายขั้นหลายตอนเนาะพี่น้องเนาะกว่าเราสิได้กินนะพี่น้อง เราก็เอาหน่อไม้มาเคี่ยนเคี่ยนแล้วก็มาต้ม ต้มแล้วก็มาคั้นน้ำออก ใส่เกลือใส่ หยังคั้นออกพี่น้องแล้วก็มาคั้นรสดีอีกโอ้ยแซ่บพี่น้อง น้ำยานางเราก็ ปั่นใส่กับ ข้าวเบียร์เลยพี่น้อง อันนี้สูตรมักง่ายพี่น้องแต่แซ่บ เห็นบ่พี่น้อง พอมันงวดแล้วมันก็สิแห้งโอโจะมาทันทีพี่น้อง เห็นบ่ คุณแม่ก็สร้างเป็นนะพี่น้องลืมใส่ตะไคร้พี่น้อง เบาแก๊สก่อนหม้อคุณแม่จะแห้ง พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องบาดนี้ หอมเคี่ยวเลีย ผักชี หั่น พริกป่นพี่น้อง พริกอันนี้บ่ฮู้เผ็ดบ่พี่น้องแม่คั่วใหม่ๆเด้นี่ สองช้อนก่อน พริกป่น ก็ น้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง นัวคักนัวแน่ น้ำปลาร้ายั่วๆพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง แล้วก็ชูพี่น้อง ชู ใส่เท่านี้แหละพี่น้องมันสิหัวโลกหัวหล่อน คุณแม่ก็เมิดพี่น้อง <laughs> ครัวคุณแม่เป็นหยังจะมีแต่แนวเมิดเมิดแม่อีหยังกันนี่พี่น้อง ข้าวคั่ว เป็นกระปุก ข้าวคั่วพี่น้องแซ่บๆโอ้ย หอมห่วยห่วย คนพี่น้องคน เห็นบ่พี่น้อง ซุปหน่อไม้มักง่าย <laughs> แต่แซ่บเด้อพี่น้อง เขียวดีบ่พี่น้อง เดี๋ยวยังมาทันใส่หอมอยู่ซิมกัน อืม แบบ ใส่หอมลงไป เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง ซุปหน่อไม้มักง่าย อืม เห็นเขียวเขียวจั่งซี้เขียวย่านางเด้พี่น้องแต่ว่า เผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ดเผ็ด หอมข้าวคั่วหอม บักพริก พี่น้อง เป็นตาเอาเข้าคุยแท้เนาะบาดเนี่ย พี่น้องพี่น้อง สิซิมอีกจักเที่ยหนึ่งพี่น้อง ซิมอีกเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บ แซ่บหลาย กินนำกันพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากให้ด้วยจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บายจ้า ปิ้วน่ากินบ่พี่น้อง มาเอาข้าวเหนียวคุยซอยกันพี่น้อง มันจะได้หมดพี่น้อง มามามา มาจ้ามาจ้าแซ่บหลายพี่น้อง สูตรนี่พี่น้องแซ่บแซ่บ มาจ้ามาจ้าแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องมามามา